สวัสดีค่ะทุกคนทิปก็ไปถอนเงินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้กำไรอาทิตย์เดียวแต่ว่ากำไรอาทิตย์เดียวไม่ใช่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะของทิปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทค่ะทุกคนหักภาษีอะไรเรียบร้อยเข้าบัญชีก็ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะคะแล้วนี่นะคะเงินสดๆเลยนะคะทุกคนคือเงินเข้าบัญชีแล้วแหละเอาจริงๆเนี่ยเงินเข้าบัญชีแล้วนะคะทุกคนแต่ว่านะคะทิปอะอยากอยากแบบตัดสินใจอยากไปถอนเงินให้ทุกคนดูว่าเอออันนี้มันเงินจริงๆนะบริษัทโอนให้จริงๆขายสินค้าก็แพ็คส่งทุกวันจริงๆนะคะทุกคนแล้วที่สำคัญที่ทิปมีรายได้แบบนี้บอกเลยว่าไม่เก่งนะคะแต่ทางระบบบริษัทเนี่ยดีมากนะคะทุกคนระบบดีมากนะคะทำให้เด็กธรรมดาอย่างเทียบเนี่ยนะคะมีรายได้นะคะเดือนละหนึ่งล้านบาทโดยที่ไม่ได้สต็อกสักชิ้นระบบดีสอนดีทุกอย่างดีไปหมดเลยนะคะทุกคนแล้วนี่นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะตัวตัวบัลโลเซ่นะคะอันนี้เป็นตัวทำเงินของทิปนะคะบอกเลยว่าคือแบบโอ้โหขาย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันที่ สี่ ธันวาคมครับ วันเสาร์มีฟุตบอล ลงทำการแข่งขันกันลีกใหญ่ๆในยุโรป วันนี้ก็หยิบยกมา สาม คู่นะครับเอามาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันครับ แล้วก็ ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับยังเหมือนเดิมนะครับใครอยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์ก็ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทรายเดือนก็สามร้อยบาทครับสนใจก็คลิกลิงก์ ขอไปนะครับสนใจก็ แอดไลน์มานะครับที่ด้านล่างหน้าจอนะครับไม่ต้องมีแอดนะครับพิมพ์ตัวภาษาอังกฤษมาเลยครับ แล้วก็ใครอยากหารายได้เสริมครับ ทำอยู่กับบ้านไม่ต้องสต็อกสินค้าก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมาสามคู่นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหมดนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับก็เป็นเวสต์แฮมครับจะเปิดบ้าน พบกับเชลซีนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ก็ เวสต์แฮมก็อยู่อันดับสี่ของตารางนะครับส่วนเชลซีก็อยู่จ่าฝูงอันดับหนึ่งนะครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งครับ สิบเก้านาฬิกาครับตามเวลาบ้านเราครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ยังเป็นเชลซีนะครับยังเหนือกว่านะครับเกมรุกเกมรับก็ค่อนข้างเหนียวนะครับ เวสต์แฮมถึงแม้เกมที่จะเล่นในบ้านครับถึงแม้จะทำผลงานได้ดีแต่ ดูทรงแล้วไม่น่าจะต้านเกมรุกของเชลซีได้ครับ คู่นี้ยังเชื่อว่ายังน่าลุ้นทางฝั่งเชลซีมากกว่านะครับเพราะพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับค่อนข้างเหนียวเสียประตูค่อนข้างน้อยเสียประตูยากแล้วก็ เป็นทีมที่ ทำเกมรุกได้ดีนะครับ ส่วนทางฝั่ง เวสต์แฮมนะครับถึงแม้เกมนี้จะเล่นในบ้านนะครับแต่ยังเกมรับก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับยังเสียประตูง่ายคู่นี้ฟันธง ให้เชียร์ทีมเยือนครับเชลซี ไปต่อที่คู่ที่สองนะครับเป็นวูฟนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลา สี่ทุ่มนะครับ เช่นเคยนะครับวูฟ ก็ ยังผลงานกระท่อนกระแท่นนะครับ เกมรับก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ต่างจากลิเวอร์พูลครับ ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเกมรุก จบสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำครับ แนวรุกก็ จัดจ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซาร่า โจต้า แล้วก็มาเน่นะครับ คู่นี้ยังน่าลุ้นน่าเชียร์ไปที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ ทีมเยือนฟันธงเชียร์ลิเวอร์พูลครับ ไปต่อที่คู่ที่สามครับ ก็เที่ยงคืนครับ เป็นวัตฟอร์ดครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้ทรงบอลก็ต่างกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะวัตฟอร์ดครับ เกมรับค่อนข้างเสียประตูง่ายนะครับ เสียประตูแทบทุกนัดนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เป็นทีมที่มีเกมรุกค่อนข้างเหนียวแน่นเกมรับ เอ้ยขออภัยนะครับเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านและเกมรับเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็ เป็นทีมที่เล่นเกมรุกและจบสกอร์ได้เยอะนะครับ อย่างน่าลุ้นน่าเชียร์ไปทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้ฟันธงเชียร์ทีมเยือนครับแมนซิสรุปสามทีมที่มาฝากกันแค่ค่ำคืนนี้นะครับ เป็นทีมเยือนหมดเลยนะครับ เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นทีเด็ดในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดรับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ เชียร์ เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีครับ